เพราะว่าคนไทยผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ยังติดใจในเก็บเงินปลายทาง เพราะว่าหลายคนมองว่าเก็บเงินปลายทางเนี่ยแหละที่ไม่โกง แต่คือเนี่ยแหละ สวัสดีท่านผู้เจริญทุกท่านพบกับผมในช่อง zystem นะครับ ช่วงนี้แก๊งชาวจีนก็ระบาดไปทั่วเรื่องของโกงเรื่องที่ชั่วร้ายเนี่ยก็นั่นแหละแก๊งชาวจีนทั้งนั้น การพนันหลอกขายของหลอกชวนไปทำนู่นทำนี่เนี่ยส่วนใหญ่จะมาจากจีน ซึ่งเรื่องที่ผมจะพูดต่อไปนี้จริงๆก็ไม่ใช่เรื่องใหม่นะ เรื่องมาหลายปีแล้ว ผมเคยเก็บข้อมูลเรื่องนี้มาตั้งแต่ปี 2018 แล้วก็ทิ้งไว้ยาวเลยเพราะคิดว่าเนี่ยแหละของปลอมแน่ๆว่าผมก็ไม่ได้ไปซื้อนะเพียงแค่เก็บข้อมูล ซึ่งก็เชื่อว่าหลังจากนั้นก็คงมีคนโดนหลอกเยอะ แต่แค่ก็ไม่ได้จัดการกับเรื่องนี้สักทีดูไม่ได้จริงจังแม้แต่ขนส่งเองก็เหมือนกัน มันถึงได้กล้าขายของเรื่อยๆกล้าทำมาเรื่อยๆไม่คิดว่าตั้งแต่ปี 2018 ถึงปีนี้เนี่ย ยังกล้าทำต่อเรื่อยๆ มาจนถึงวันนี้มีคนโดนจริง ๆ ก็คือมีคนมาร้องเรียนกับผมแล้ว ซึ่งนี่ก็จะเป็นครั้งแรกที่ผมได้คุยกับคนที่โดนหลอกจริงๆนะ ซึ่งเขาก็ให้ข้อมูลให้หลักฐานให้เลขแทร็กให้ชื่อนามสกุลทุกอย่างเยอะมากครบมาก แล้วจริงๆก็ยังมีอีกหลายเรื่องที่คนร้องเรียนมา แต่คือผมก็ต้องใช้เวลาพอสมควร อย่างกรณีนี้ที่ผมจะเอามาเปิด อันนี้คือเขาร้องเรียนมาเกือบเดือนละ ผมก็รับเรื่องแล้วก็ตรวจสอบ เพราะต้องใช้เวลาในการตรวจสอบหาข้อเท็จจริงนะ ไม่ใช่ว่าร้องเรียนอะไรมาก็ได้อาจจะมาใส่ร้ายคนอื่นก็ได้อย่างเงี้ย ซึ่งผมเอามาเปิดโปงเสร็จอีกฝั่งเสียหายก็เป็นปัญหา ผมโดนฟ้องร้องเพราะไม่ใช่ความจริง แต่ถ้าเป็นความจริงผมโดนฟ้องร้องก็อย่างน้อยมันก็โอเคยังคุ้มไงฮะ นี่คืออย่างแรก อย่างที่2คือช่องผมหลังๆจะเห็นว่าช่องผมมีปัญหานะ ผมต้องทำให้ช่องตัวเอง active ก่อนแล้วค่อยเอามาเปิดโปง ยอดวิวจะแปลกๆหลังๆ อย่างที่ผมเคยบอกว่า YouTube เนี่ยเน้นปริมาณไม่ได้เน้นคุณภาพ นี่เป็นปัญหาใหญ่มากที่ผมอาจจะต้องทำให้ช่องกลับมา active ก็เนี่ยแหละฮะ นี่เป็นแพลตฟอร์มของเขา เราก็ต้องยอมทำตามกฎของเขา ถึงหลายๆครั้งมันจะเจ็บปวดก็ตาม ทีนี้เรามาเข้าเรื่องของคนที่โดนหลอกกัน ที่เขาส่งข้อมูลมาให้ผมฮะ นี่คือข้อมูลคร่าวๆ เขาส่งข้อมูลมาเยอะมาก ชื่อนามสกุลอาชีพอายุที่อยู่เลข track ทั้งหมดที่เขามี เขาบอกผมว่ายินยอมให้เปิดเผย เอาชื่อนามสกุลจริงไปเปิดเผยได้เลย แต่คือแน่นอนว่ายังไงผมก็เปิดเผยไม่ได้ เพราะอันนี้ก็ถือเป็นข้อมูลลับเขา ถึงบางทีเขาอาจจะไม่รู้ว่าชื่อนามสกุลเขาเนี่ยอาจจะถูกใช้ในทางอื่น ทางที่ผิดก็ได้ถ้ามีคนรู้ แต่คือแน่นอนว่าต่อให้เขายอมเราก็ต้องปิดไว้ ชื่อ Facebook เขาผมก็จะเปิดไว้ให้ฮะ เผื่อคนที่โดนโกงโดนหลอกก็จะได้ไปพูดคุยกันหาวิธีกัน แล้วก็เอาจริงๆท่านนี้เขาก็ไม่ได้ถือว่าโดนโกง เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยจ่ายเงินไปแล้วแต่ไหวตัวทัน สุดท้ายเขาก็ยังช่วยคนอีกมากทำให้คนอีกหลายคนเนี่ยไม่โดนหลอก แล้วตัวเขาเองเนี่ยก็พลิกตัวได้สุดท้ายก็ถือว่าไม่โดนโกง ถึงเงินจะจ่ายไปแล้ว แต่เงินยังมีทางคืนได้ เดี๋ยวจะพาไปดูวิธีว่าทำไมถึงมีวิธีหาเงินคืนได้ ก่อนอื่นเรามาเริ่มที่รูปสินค้าจากจีนก่อน เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเคยเห็นภาพแบบนี้โฆษณาแบบนี้ ก็ Facebook ก็จะโฆษณาไปตามคนที่ชื่นชอบแบบนั้น หลายๆคนน่าจะชอบซื้อของออนไลน์พวกอุปกรณ์ช่างอุปกรณ์รถอะไรแบบนั้น โฆษณาเหล่านี้ก็จะไปขึ้นตามฟีดของคุณ ซึ่งบางคนก็อาจจะดูไม่ออกก็เข้าใจว่าอ๋อเขาอธิบายอย่างนั้นก็คงจะเป็นอย่างนั้นจริงๆ กดเข้าไปอุ๊ยเขามีหน้าเว็บเฮ้ยเขามีเพจ เพจยอดไลค์น้อยอาจจะไม่ใช่ปัญหาหรอกเขาจะเป็นเพจที่เพิ่งเปิดใหม่หรือเปล่า หรือบางคนไม่ได้ดูยอดไลค์ยอดติดตามเลยด้วยซ้ำไป แต่เอาจริงๆเกณฑ์ยอดไลค์ยอดติดตามผมว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่ในการตัดสินใจนะ แต่อย่าไปตัดสินเสมอไปว่ายอดติดตามน้อยเพราะว่าไม่ดี เพราะว่าสงสารบางเจ้าที่แบบเพิ่งเริ่มอ่ะ แล้วก็นั่นแหละต้องมาตายเพราะแบบเนี้ยคนก็มองว่ายอดติดตามน้อยไม่น่าเชื่อ ก็น่าเสียดาย ซึ่งไอ้รูปที่ผมให้ดูอันนี้เนี่ยคือที่ผมเคยเก็บข้อมูลเมื่อปี 2018 ที่ผมบอกไป ณ ตอนนั้นเห็นก็รีบเก็บข้อมูลไว้ โฆษณาใน Facebook แล้วก็ให้กดเข้าเว็บไปซื้อได้ ข้อมูลหลายส่วนจะเห็นว่ามันสังเกตได้ รูปพวกนี้เนี่ยมันก็จะมีรูปแบบที่คล้ายๆกันกับแบบของจีน ฟอนต์จะแปลกๆ แล้วพวกนี้ที่มันชอบอ้างเนี่ยก็คือเรื่องของยี่ห้อ อย่างอันนี้เนี่ยอ้างว่าเป็น GoPro Hero แล้วก็ใช้ข้ออ้างว่าอะไรฮะ ข้ออ้างว่าเราเนี่ยจะย้ายบริษัทไปประเทศอื่น แล้วเราก็ไม่อยากเสียดายตรงนี้ไป เพราะว่าถ้าขนกลับอาจจะมีต้นทุนที่มากขึ้นอะไรก็ตาม ก็เลยอยากจะเอา100ตัวเนี้ยมาขายพวกท่าน แล้วก็ลดราคาฮะ จากราคาเนี่ยประมาณ 4-5 พัน 3-4 พัน ลดเหลือพันกว่าบาท นี่คือรูปแบบที่เขาใช้มาหลายปีแล้ว แล้วก็หุยคนซื้อก็จริงด้วยดีใจ ของแท้มีหน้าเว็บหน้าเว็บสวยงามลดราคาด้วยจาก 3,000 กว่าเหลือพันกว่าอะไรแบบนั้น แล้วเป็น GoPro Hero ก็กดสั่งซื้อไป ทีนี้ของที่ได้คืออะไรล่ะ เดี๋ยวพาไปดู เอาจริงๆเนี่ยของที่ได้ถ้ามันเป็นสินค้าชนิดเดียวกันแต่เป็นของก๊อปมันก็น่าเกลียดแล้วใช่ แต่คือมันไม่ทุเรศจนถึงขั้นแบบว่าได้สินค้าอย่างอื่นที่ต้นทุนมันประมาณ100เดียวอย่างเงี้ย อันนั้นน่าเกลียดมากนะ แล้วรูปต่อมาคือรูปล่าสุดของยุคนี้ที่เขาหลอก คนที่โดนหลอกก็ส่งข้อมูลมาให้ผมอันนี้แหละ คือที่เขาเจอเป็นโฆษณาตัวนี้ แล้วมีหลายอันนะนี่คือเพียงเพจเพจเดียว จริงๆไอ้เครือนี้เนี่ยมันสร้างมาหลายเพจมาก ซึ่งทั้งหมดก็คือมาจากเจ้าเจ้าเดียว คนจีนเจ้าเดียว ส่วนของผมปี 2018 น่าจะอีกเจ้าหนึ่ง พวกนี้ผมไม่รู้ว่ามันกระจายกันยังไง มีรัฐบาลจีนอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า อันนี้แปลกมาก แล้วพวกนี้ก็ทำเป็นว่าเล่นนะทำเยอะมาก ที่เราเจอก็คือ1เครือที่ผมเจอ 2018 อันนี้เจออีกเครือหนึ่ง แล้วก็กระจายหลายๆอย่าง เดี๋ยวผมพาไปดูหน้าเว็บด้วยหน้าเว็บเหมือนกันเดะ ก๊อปทุกอย่างเพียงแค่เปลี่ยน domain name จะแตกต่างกันแค่นั้นเอง แต่วิธีการวางหมวดหมู่อะไรก็เหมือนกันหมดเลย แล้วก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าพวกนี้มันจะชอบแอบอ้างยี่ห้ออื่นใช่ไหมฮะ รูปนี้ของคนที่โดนหลอกล่าสุดอันนี้เนี่ยเขาแอบอ้างแอสตันซึ่งแอสตันเนี่ยเป็นบริษัทหนึ่งที่ขายพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อุปกรณ์รถยนต์ในประเทศไทย มีจริงมีตัวตนจริงเพจเขาชื่อแอสตันไทยแลนด์แต่อันนี้ก็ไปก๊อปก่อนหน้านี้ไปก๊อปเพจเขาเลียนแบบ เขียนว่าแอสตันขีดไทยแลนด์แล้วคนซื้อไปก็คงจะเข้าใจผิดว่าอ้าวแอสตันเนี่ยขายของปลอมให้ฉันแต่ไม่ใช่ พวกนี้เอารูปไปแอบอ้างหมดเลย หลังจากนั้นทางแอสตันเนี่ยก็มีมาชี้แจงนะ ทางคนที่โดนหลอกก็รีบไปถามแอสตันเหมือนกัน ทุกคนงงกันหมดอ้าวก็แอสตันไม่เกี่ยวนะแอสตันก็เลยบอกความจริงกับลูกค้า ลูกค้าก็เลยรีบมาบอกผมเหมือนกันก็แคปมาให้ดู ผมก็ไปดูเพจแอสตันแอสตันก็มีโพสต์เรื่องนี้ออกมาว่าเนี่ยบริษัทตัวเองโดนแอบอ้างนะ เพราะฉะนั้นนี่ก็ถือเป็นความเสียหายอย่างหนึ่งบางคนเนี่ยไปซื้ออันนั้นมา อันนั้นเอารูปเขาไปใช้ไง ก็เข้าใจว่าอ๋อแอสตันทีนี้มารีวิวเพจแอสตันเสียอะไรแบบนั้นก็ได้ เข้าใจผิดว่าแบรนด์แอสตันขายของปลอมเนี่ยแหละฮะนี่คือความเสียหาย แล้วก็เอาจริง ๆ ตามกฎของ Facebook การละเมิดสิทธิ์แบบนี้เนี่ยไม่มีสิทธิ์โฆษณานะคือถ้าเวลาคุณจะโพสต์พวกสินค้าละเมิดสิทธิ์มันก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะ Facebook ไม่สามารถตรวจสอบทุกคนได้ แต่คือในเมื่อคุณลงโฆษณาเวลาเราจะลงโฆษณาใน Facebook เนี่ยมันต้องผ่าน Facebook ก่อนนะ ทางทีมงานในไทยก็จะตรวจสอบก่อนเพื่ออนุมัติโพสต์นี้ไป ผมก็งงว่าของแบบนี้มันอนุมัติมาได้ยังไง เพจแปลกๆแบบนี้ทำได้ยังไง Facebook ก็มีปัญหานะ มันก็เลยย้อนไปถึงที่ผมเคยพูดว่าเจ้าของแพลตฟอร์มหนึ่งดูโลภนะฮะ ดูไม่ได้สนความถูกต้องไม่ได้สนความเป็นธรรมเท่าไหร่นัก มีเงินก็โกอย่างเดียวดูโลภอะแต่ก็ไม่ต้องพูดคนก็คงรู้ฮะ เพราะผมเพิ่งอธิบายมาเมื่อกี้ พอเราเจอโฆษณานี้เนี่ยเขาจะเน้นให้เรากดไปที่คลิกเลย หรือว่าคลิกเข้าโฆษณาเขานั่นแหละ คลิกไปแล้วก็คือเข้าเว็บเขานั่นเอง ให้เราไปซื้อที่หน้าเว็บเขาซึ่งก็โอ้หน้าเว็บดูสวยงาม ดูมีความน่าเชื่อถือในเว็บของสินค้านะฮะ แต่ถ้าคุณกดเข้าไปที่หน้าแรกก็จะแตกต่างเลย จะเห็นว่าเฮ้ยทำไมสินค้าหน้าเว็บทั้งเว็บเนี่ยมีแค่ประมาณ 6 ตัว แต่คือถ้าเราย้อนไปแต่ก่อนช่วงที่ผมเคยเก็บข้อมูลนะฮะ จะเห็นว่าตอนนั้นเขามีผสมทำรูปเองบ้างก๊อปรูปเขามาบ้าง ไอ้รูปคำอธิบายก็จะก๊อปแต่คือไอ้รูปหน้าปกก็จะทำเอง ซึ่งใน Lazada ก็มีพวกขายของก๊อปขายของปลอมเนี่ย ก็จะทำรูปเองเป็นหน้าปก แล้วที่เหลือก็ค่อยก๊อปเขาแบบถ่ายหน้าร้านเขาอะไรแบบเนี้ย แล้วเวลาก๊อปรูปของคนไทยที่เป็นร้านค้าไทยมันจะดูมีความน่าเชื่อถือ เพราะว่าเขาเรียกวัฒนธรรมมั้งวัฒนธรรมในการทำรูปจะต่างกันนะ แล้วภาษาไทยเนี่ยมันซับซ้อนตรงที่ว่ามีสระอะแล้วก็ยังมีไม้โทอีก มันซ้อนไปอีก 2 ชั้นอะซึ่งเวลาทำรูปถ้าคุณทำไม่เป็นคุณไม่ใช่คนไทย หรือทำ Photoshop ไม่เป็นเนี่ยคุณจะไม่รู้ทำยังไง เพราะบางทีมันจะซ้อนกันสระอะไม้โทมันจะซ้อนกันอะไรแบบเนี้ย ซึ่งถ้าเป็นคนจีนเนี่ยยาก เวลาเราเห็นใน Lazada เนี่ยขายของปลอมขายของแอบอ้างก็มี ซึ่งก็หวังว่า Lazada จะจัดการนะ พวกนี้ก็จะทำรูปแปลกๆ แต่คือหลังๆอาจจะเชี่ยวชาญขึ้นก็มีบางร้านก็ทำเป็นนะ เราดูฟอนต์ก็ออก วิธีการใช้ฟอนต์ต่อให้สามารถใช้ไม้โทอยู่บนสระอะได้ แต่มันก็ยังดูออก จีนมันจะมีวัฒนธรรมในการทำรูปแบบนึงอ่ะ เพราะฉะนั้นหลังๆมาเนี่ยเขาก็ใช้รูปคนไทย มันจะเนียนมากขึ้น ตกเหยื่อได้มากขึ้น แล้วอย่างไทยเนี่ยแอสตันอันนี้เนี่ยจ้างลงทุนจ้างดารามาเลย เขาก็ต้องเสียเงินตรงนี้ไปตั้งมหาศาล อันนี้ก๊อปมาง่ายๆ แล้วก็ดึงคนได้ง่าย ๆ เลย โอเค หลังจากนั้นตามมาท่านที่โดนโกงเนี่ย หลังจากที่สั่งซื้อไปแล้ว กรอกข้อมูลไปแล้วจะเห็นว่าพวกนี้จะเน้นให้เก็บเงินปลายทางเท่านั้น จะไม่มีโอนเงินไม่มีตัดผ่านบัตรทั้งนั้น เก็บเงินปลายทางเท่านั้น เดี๋ยวมาอธิบายกลลวงตรงนี้ด้วยฮะ พอจ่ายไปเสร็จผ่านไปสักประมาณ 7 วันมั้งฮะ 5-7 วันก็ได้ของแล้ว นั่นแปลว่าพวกนี้มีโกดังที่ไทยแล้วล่ะ สั่งไปไม่นานก็สามารถรับของได้ แล้วก็จากที่ผมดูจากเลข track นะ วันที่เขาได้รับของก็คือวันที่ 30 ธันวาคม และวันที่สั่งถ้าดูจากใบของเขาที่ปริ้นออกมา ก็เห็นว่าเริ่มปริ้น 25 ธันวาคม ก็อาจจะสั่ง 24ปริ้น25 ก็ได้ ซึ่งก็ใช้เวลาประมาณ 5 วันถึงโกดังน่าจะอยู่ในไทย อันนี้ก็คงปราบได้ไม่ยากนะ อาจจะสืบได้ว่าพวกนี้เนี่ยฝากอะไรยังไงให้โกดังไทย หรือว่ามีอะไรเชื่อมกันหรือเปล่า ก็น่าจะตรวจสอบได้ หลังจากที่เขาได้ของทางเคอรี่ก็มาส่งฮะ เป็นเก็บเงินปลายทางเขาก็จ่ายเงินไปแล้วค่อยมาแกะทีหลังนั่นแหละ สิ่งที่เขาสั่งเนี่ยคือกล้องหน้ารถราคาเนี่ย1,699 ต้องเป็นยี่ห้อแอสตันนะที่เขียนไว้ อันนี้ได้กระจกมองหลัง ในราคา 1,699 นะฮะ ซึ่งไอ้กระจกมองหลังที่เขาส่งให้ผมดูก็มี 2 ชิ้นนั่นแหละ สั่งกล้องหน้ารถชิ้นเดียว ได้กระจกมองหลัง 2 ชิ้น ไอ้กระจกมองหลังเนี่ยซื้อที่ Lazada เนี่ยประมาณ 70 บาท 2 อันก็140 บาท นี่คือการฉ้อโกงแบบจีนอีกรูปแบบหนึ่งแล้วถ้าถามว่าทำไมท่านนี้เขาถึงไม่แกะต่อหน้าพนักงานเคอรี่ก็แน่นอนว่าเป็นความเกรงใจไม่อยากมีปัญหาไม่อยากให้พนักงานรอนานอะไรแบบนั้นเพราะว่าแน่นอนแหละพนักงานมาส่งเขาก็ต้องไปวิ่งรอบของเขาต้องไปส่งต่อถ้าทุกครั้งที่เก็บเงินปลายทางต้องมาเดือดร้อนพนักงานขนาดนี้ก็บางคนอาจจะรู้สึกเกรงใจ และบางทีกลัวจะมีปัญหาถกเถียงกันว่าเอาคุณแกะไปแล้วถ้าเกิดมันไม่ใช่ผมตีกลับผมจะลำบากพนักงานจะลำบากมันก็เคยมีปัญหาตรงนี้นะแต่จริงๆน่าจะหาจุดกลางก็ไม่รู้ว่าตกลงจุดศูนย์กลางที่ถูกต้องมันควรจะเป็นอะไรเขามีสิทธิ์แกะไหมถ้าแกะแล้วไม่ใช่เขาแพ็คคืนได้ไหมมันก็ค่อนข้างสับสนนะอันนี้ผมก็ไม่ได้รู้เพราะผมปกติผมไม่ใช้เก็บเงินปลายทางอยู่แล้วเพราะว่าผมจะตัดผ่านบัตรแล้วก็จะหาแหล่งที่น่าเชื่อถือเท่านั้นหลังจากที่เขารู้ว่าถูกโกงเนี่ยเขาก็รีบติดต่อเคอรี่ไปว่าตัวเองเนี่ยได้สินค้าไม่ตรงนะเราได้สินค้าราคาถูกมากซึ่งก็ทันฮะเขาติดต่อเคอรี่ไปถือว่าเป็นช่วงที่ทันเวลามากเขาแกะไปเพียงใช้เวลาครึ่งชั่วโมงได้รับของครึ่งชั่วโมงแล้วก็รีบติดต่อเคอรี่ไปเพราะว่าเป็นของปลอมของที่หลอกลวงนั่นแหละช่วงที่ติดต่อไปช่วงแรกๆก็เคอรี่พนักงานเนี่ยเหมือนจะแค่รับเรื่องเท่านั้นแต่หลังจากนั้นผ่านไปได้ไม่นานก็โอเคแหละเขาก็บอกว่าโอเคตอนนี้ทางเราเนี่ยระงับเงินตรงนี้ไม่ให้เงินมันไปถึงปลายทางได้แล้วเพราะเวลาเรื่องเก็บเงินปลายทางเนี่ยกระบวนการก็คือว่าทางเจ้าของสินค้าที่จะขายของให้เราเนี่ยเขาต้องให้เลขบัญชีกับทางเคอรี่หรือกับทางบริษัทขนส่งที่รับชำระการเก็บเงินปลายทางนะเขาต้องให้เลขบัญชีเพื่อเวลาเขารับเงินมาแล้วเขาจะโอนเข้าบัญชีนี้แล้วไอ้เจ้าของผลิตภัณฑ์ก็ค่อยไปถอนเงินได้และเคอรี่เนี่ยได้ตรงนี้นะได้เปอร์เซ็นต์จากตรงนี้คือได้2อย่างค่าส่งเคอรี่ก็ได้นะปกติเราส่งของเขาจะได้ค่าส่งถูกไหมอีกตอนนึงที่เขาได้ก็คือเปอร์เซ็นต์คือเขาอาจจะเก็บสัก 3% 4% ของราคาสินค้าผมก็จำไม่ได้เป๊ะๆนะประมาณ 3% อ่ะ100เขาก็เก็บไป3บาทอะไรแบบนั้นก็คือตอนที่แม่ค้าเอาของไปส่งที่เคอรี่เขาก็จะเก็บค่าส่งคุณอย่างเช่น40บาทอย่างเงี้ยแล้วหลังจากนั้นค่าสินค้าพอเก็บจากลูกค้ามาได้ก็ค่อยโอนให้คุณโดยที่ต้องหักสินค้าตรงนั้นก่อนเปอร์เซ็นต์ตรงนั้นก่อนแล้วทางคนที่โดนโกงอันนี้ก็ได้ข้อมูลมาจากเคอรี่อีกบอกว่าถ้าคุณแจ้งภายในอาทิตย์หนึ่งคุณก็จะทันนะเขาจะสามารถบล็อกยอดให้ไม่ให้ยอดไปถึงปลายทางได้ก็อันนี้อาจจะเป็นขั้นตอนช่วงที่ต้อง delay ภายในอาทิตย์หนึ่งแล้วหลังจากผ่านอาทิตย์ไปคนคนนั้นเคอรี่ถึงจะโอนเงินไปให้อะไรแบบนั้นที่เล่าไปเนี่ยก็เหมือนจะดีเหมือนว่าพี่คนนี้ก็ไม่ได้โดนโกงแล้วสุดท้ายก็สบายใจได้ใช่ ไม่ได้โดนโกงจริงแต่สุดท้ายเนี่ยก็มีปัญหาตรงที่ว่าเขายังไม่ได้เงินคืนสักทีตั้งแต่เขาแจ้งไปเมื่อปลายเดือนธันวาเนี่ยจนมาตอนนี้นี่เดือนกุมภาพันธ์ละประมาณเดือนกว่าแล้วเขายังไม่ได้รับเงินคืนแล้วเขาก็โทรไปทวงทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์กับทางเคอรี่นะฮะเขาก็บอกว่าเคอรี่ก็บอกว่ากำลังดำเนินการอยู่กำลังดำเนินการอยู่ผ่านมาก็เดือนกว่าแล้วก็ถือว่านานนะไอเดือนกว่านี่ถือว่านานแต่ถ้าถามว่าสุดไหมก็ยังไม่สุดเต็มที่ก็2เดือนถ้าสมมุติ2เดือนแล้วยังไม่ได้คืนอันนี้ปัญหาใหญ่นะอันนี้คือข้อมูลจากทางพี่เขานะถ้าสมมุติเป็นอย่างนี้จริงๆนะก็หวังว่าเคอรี่ก็จะลองตรวจสอบดูว่าเฮ้ยเป็นขั้นตอนไหน ใครทำงานอะไรยังไงบกพร่องตรงไหนหรือเปล่าทำไมมันนานขนาดนี้แต่คือมันก็ถือว่าเป็นข่าวดีอันนึงแล้วตรงที่ว่าเงินเนี่ยยังไม่ถึงปลายทางนะสรุปคนโกงก็ไม่ได้เงินตรงนี้เพราะว่าทางเคอรี่ยืนยันแล้วแต่จากเรื่องนี้เนี่ยจากตอนที่เคอรี่บอกว่าดำเนินการผ่านมาประมาณเดือนกว่าที่เขาพูดถึงนะมันก็ทำให้ตัวเขาเองเนี่ยขาดความเชื่อมั่นเคอรี่มากว่าตอนแรกเขาก็คิดนะว่าเคอรี่ก็คงจะไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้หรอก แต่คือมันผ่านมาเดือนกว่าเขาก็ทวงทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ได้คำตอบเดิมๆเขาก็เริ่มสงสัยในตัวเคอรี่แล้วว่าเฮ้ยเคอรี่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือเปล่าก็นั่นแหละอย่างที่บอกอยากให้ตรวจสอบมากก็เข้าไปพูดคุยกับเขาได้ผมก็เปิดชื่อ Facebook ของท่านนี้แล้วแล้วสุดท้ายพี่คนนี้ก็ดีมากพอรู้ตัวว่าโดนโกงโดนหลอกเนี่ยก็รีบแจ้งเตือนไปยังคนอื่นๆคนที่กำลังจะซื้อสินค้าตัวนี้เนี่ยเพราะว่าแน่นอนว่าพอเวลาพวกนี้โฆษณาก็จะมีคนไปคอมเมนต์ต่อบอกว่าผมจะซื้อต่อครับสนใจครับบ้านเลขที่นี้เลขที่นั้นอะไรแบบนั้นคนนี้เขาก็รีบไปบอกว่าเฮ้ยอย่าไปสั่งนะทักแชทไปทุกคนเยอะมากแต่ก็มีบางคนที่เขาแจ้งไม่ทันสุดท้ายก็หลงต้องจ่ายเงินไปแล้วแล้วเขาก็ยังไม่หยุดนะทุกวันนี้เขาก็ยังคงแจ้งเตือนคนต่อเรื่อยๆเขาเจอโฆษณาใหม่ๆเพราะพวกนี้เนี่ยมันก็จะโฆษณาให้ตามกลุ่มเป้าหมายเขาซึ่งดันว่าพี่คนนี้ดันเป็นกลุ่มเป้าหมายนั้นตลอดหลังจากโดนโกงก็ยังเป็นกลุ่มเป้าหมายอยู่โฆษณายังคงขึ้นหน้าฟีดเขาเขาก็แคปมาให้ดูว่าล่าสุดก็ยังมีนะเขาก็เลยแปลกใจเคอรี่เนี่ยแหละฮะว่าถ้าเคอรี่ดำเนินการจริงๆเนี่ยอย่างน้อยมันต้องลดลงแต่คือก็เข้าใจว่าเวลาพวกนี้โดนเคอรี่จับได้ว่าบัญชีนี้ไปหลอกคนอื่นก็อาจจะโดนบล็อกซึ่งไม่รู้ว่าเคอรี่บล็อกจริงหรือเปล่าแต่ถ้าสมมติบล็อกแปลว่าเขาต้องไปหาบัญชีใหม่มาเรื่อยๆซึ่งนั่นเป็นต้นทุนของไอ้พวกคนโกงนะฮะต้องหามาเรื่อยๆซึ่งมันอาจจะไม่คุ้มก็ได้อาจจะบัญชีนึงต้องขายสัก20-30 คนถึงจะคุ้มถึงจะไปจ้างเปิดใหม่ได้แต่คือถ้าสมมติรายแรกๆรีบแจ้งเคอรี่เคอรี่ก็บล็อกบัญชีนี้แล้วคนที่กำลังซื้อที่จะรับเข้าบัญชีนี้เนี่ยที่โกงเนี่ยเคอรี่ก็ต้องรีบบอกคนคนนั้นแจ้งเตือนปลายทางว่าเฮ้ยพัสดุนี้คุณจ่ายไม่ได้เพราะว่าบัญชีนี้ถูกบล็อกไปแล้วถูกไหมฮะเคอรี่จะเอาเงินเก็บเงินปลายทางแล้วโอนเข้าไม่ได้สุดท้ายต้องลิงก์กับคนขับก็ไม่ได้แล้วก็ต้องมีหลายคนที่โดนสินค้าโดนยกเลิกแบบนี้เพราะว่าข้อหาก็คือโดนโกงแบบนี้แหละแล้วเคอรี่อาจจะต้องดำเนินคดีก็ได้ไปถึงเจ้าของบัญชีแล้วมันน่าจะลดลงได้อันนี้ก็แปลกนี่ก็คือคนที่โดนโกงเนี่ยสงสัยว่าเคอรี่มีส่วนเอี่ยวหรือเปล่าทำไมมันถึงยังมีมาเรื่อยๆพวกนี้ทำได้แบบไม่เกรงกลัวอะไรเลยแล้วไม่พอนะผมไปเช็คเว็บที่ท่านนี้โดนโกงเนี่ยยังใช้อยู่ปกติหน้าเพจยังใช้อยู่นะฮะผมทักไปแล้วก็ยังตอบได้ปกติว่าเนี่ยสินค้าตัวนี้เข้าไปหน้าเว็บไซต์ไปซื้อของฉันได้เข้าไปดูแล้วสรุปก็คือยังไม่ได้โดนปิดอะไรไม่ใช่ว่าเปิดเว็บใหม่นะเว็บเก่ายังใช้อยู่แล้วนี่ก็คือหน้าเว็บเขาแหละผมก็กดเข้าไปก็จะเป็นการสั่งซื้อนะฮะกลลวงพวกนี้เนี่ยดูง่ายๆพวกนี้จะเน้นให้เก็บเงินปลายทางเท่านั้นเพราะฉะนั้นถ้าเวลาเจอพวกเนี้ยเก็บเงินปลายทางก็ต้องสงสัยก่อนนะเพราะว่าคนไทยผมเชื่อว่าหลายๆคนเยอะมากที่ยังติดใจในเก็บเงินปลายทางเพราะว่าหลายคนมองว่าอะไรฮะมองว่าเก็บเงินปลายทางเนี่ยแหละที่ไม่โกง แต่คือเนี่ยแหละตอนนี้มันมีกลลวงที่เห็นได้ชัดว่าจริงๆแล้วช่องโหว่ของเก็บเงินปลายทางคือเราไม่รู้ว่าสินค้าข้างในคืออะไร แล้วถ้าเราจะแกะต่อหน้าขนส่งแล้วถ้าแกะกล่องออกมาเนี่ยบางทีมันอาจจะใช่เป็นสินค้าที่เราสั่งซื้อแล้วถ้าเราอ้างว่าไม่ใช่ล่ะหรือเราอ้างว่าเอ้ยตรงนี้มีตำหนิเฮ้ยก็เป็นปัญหานะนี่ก็เป็นต้นทุนนั่นคือกรณีที่สินค้าถูกต้องสินค้าจริงนะแต่คือกรณีนี้เนี่ยคือสินค้าตรงกันข้ามเลยแล้วเป็นสินค้าราคาถูกมากอันนี้ก็ถ้าเปิดตั้งแต่แรกแล้วอธิบายไปก็น่าจะได้แต่คือก็เข้าใจแหละว่าอย่างน้อยคุณก็รู้สึกว่าตัวเองได้ของมันสบายใจกว่าดีกว่าว่าโอนเงินไปแล้วโดนหลอกแต่คือง่ายๆทางออกที่ผมง่ายๆเลยก็คือว่าคุณไปซื้อจากแหล่งที่เชื่อถือได้ เว็บไซต์ที่เชื่อถือได้ขายของออนไลน์ที่เชื่อถือได้ ไม่ใช่ว่าซื้อกับพวกซี้ซั้วแบบเนี้ยโฆษณาไปเรื่อยเพราะฉะนั้นมันก็ถือเป็นความรับผิดชอบของหลายอย่างนะฮะทั้งเคอรี่ก็ต้องตรวจสอบพวกนี้ด้วย แล้วถ้ามีอะไรต้องรีบบล็อกแล้วต้องเชื่อมไปถึงบุคคล ผู้ใช้ที่โดนหลอกก็จริงจังเหมือนกันเขาก็รีบไปช่วยคนอื่นเยอะแยะไปหมดตำรวจก็เหมือนกันก็ต้องไล่จับพวกนี้พวกเว็บปลอมเว็บเถื่อนพวกนี้เนี่ยผมก็เห็นเปิดมาเรื่อยๆตั้งแต่ตอนนั้นถึงตอนนี้ นี่ก็หลายเดือนฮะยังคงเปิดต่อเนื่องหลอกคนได้เรื่อยๆแล้วก็เห็นได้ชัดว่าพวกนี้ก็คือคนจีนมาจากจีนทั้งนั้น จากตรงนี้ผมก็สงสัยว่าเฮ้ยหรือว่ารัฐบาลจีนจะมีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่า ถ้าเราจำกันได้เมื่อหลายปีก่อน ก่อนหน้านี้แต่ก่อนคือจีนถือเป็นประเทศที่รับขยะของโลกหลักๆนะเยอะที่สุดในโลกแล้วรับขยะเข้าไปรีไซเคิลแต่คือมาเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยทางจีนก็ประกาศว่าตัวเองเนี่ยจะไม่เป็นขยะของโลกแล้ว จะไม่นำมารีไซเคิลนะฮะสองเหตุผลที่เขาอธิบายก็คือว่าอย่างแรกคือกำไรมันน้อย อย่างที่ 2 ก็คือมันเป็นมลพิษ ซึ่งถูกต้องประเทศอื่นอย่างเราก็เหมือนกันก็ไม่ค่อยอยากจะรับเข้าขยะนะ ถ้าคุณอยากจะนำเข้าขยะจากประเทศอื่นมาก็ต้องขออนุญาต ต้องมีกระบวนการเพราะว่ามันเป็นมลพิษ ชาวบ้านฐานะอาจจะไม่พอใจก็ได้อะไรแบบนั้น เพราะฉะนั้นหลาย ๆ ประเทศก็ไม่ได้อยากนำเข้าขยะ ทีนี้มันก็เลยโยงไปถึงว่าเฮ้ยไอของที่จีนส่งมาไอกระจกมองหลังเนี่ย ส่วนหนึ่งผมมองว่าก็คืออยากได้เงินเยอะๆ อยากหลอกเอาเงินใช้สินค้าปลอมไม่ได้มีสินค้าจริง แล้วก็เอาของห่วยๆมากำไรก็คือได้ไปพันกว่าบาทนะ1,699กำไรน่าจะประมาณ1,500กำไรล้วนๆ นั่นคืออย่างแรกที่มันอยากได้เงิน อีกอย่างหนึ่งก็คือว่านี่อาจจะเป็นขยะของประเทศมันหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้มันกระจายไปทั่วนะมันไม่ใช่ว่าแค่เว็บ2เว็บ มันน่าจะมีเป็นร้อยร้อยเว็บ แล้วหลอกคนไทยมันก็หาเป้าหมายประเทศที่มีคนที่ยังไม่รู้เรื่องพวกนี้ตามไม่ทันเรื่องพวกนี้เนี่ยก็เข้าไปหลอก ซึ่งขยะมันเยอะ มันก็อาจจะเอาพลาสติกที่แบบห่วยๆไปรีไซเคิลมาแล้วทำให้มันดูดี ให้มันดูเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็ขายออกไป เห็นบรรจุภัณฑ์ก็เป็นบรรจุภัณฑ์ที่ไม่ได้มีแบรนด์อะไรหรอกทำไปเรื่อยๆ ผมก็งงว่าเฮ้ยหรือว่ารัฐบาลจีนอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้หรือเปล่า เพราะมันน่าสงสัยนะ คนจีนเนี่ยโกงเขาไปทั่ว แล้วเป็นคนจีนในจีนบ้างคนจีนในกัมพูชาบ้างหลอกคนไทยไปทำงานการพนันบ้าง คนจีนทั้งนั้นนี่คือนิสัยคนจีนทั้งนั้นเลย แล้วทำไมรัฐบาลจีนไม่เห็นปราบปรามเลยฮะหรือบางคนอาจจะให้ข้ออ้างว่าโอ้ก็รัฐบาลจีนเนี่ยเขางานเยอะเขาไม่มีทางไปทำทุกอย่างได้หรอกอ้าวคุณก็ย้อนกลับไปดิฮะประเทศจีนตั้ง1,400 ล้านคน เพียงแค่ประชากรประมาณ 2-3 คนที่ไปวิจารณ์รัฐบาลจีนนะวิจารณ์สีจิ้นผิงเนี่ยบุกไปถึงบ้านอย่างรวดเร็วนะฮะถามว่าคุณทำได้ไงล่ะแล้วทำไมเรื่องพวกโกงๆพวกนี้คุณทำไม่ได้ก๊อปสินค้าไทยนมอัดเม็ดก็โดนก๊อปสินค้ามากมายของไทยพอไปขายที่จีนก็โดนก๊อปคนไทยขายไม่ได้ โดนตีกลับ นี่คือกลลวงจากประเทศจีนจากรัฐบาลจีนหรือเปล่า ผมก็เลยมองว่านี่อาจจะเป็นวิธีการของเขาหรือเปล่า ตั้งใจจะโกยเงินเข้าประเทศ แล้วเขาจะได้มีเงินเยอะ เพราะว่าผมเชื่อว่ารัฐบาลจีนใช้จ่ายเยอะ ในการซื้อประเทศนู้นประเทศนี้เข้าไปแกล้งลงทุนให้เขายืมเงินอะแล้วสุดท้ายเขาเป็นหนี้ก็ไปเอาพื้นที่ส่วนหนึ่งเข้ามาอะไรเงี้ยเหมือนเป็นกลลวงอะอาจจะเป็นแผนการของเขาหรือเปล่า เพราะอยากให้ระวังนะเวลาซื้อของอะไร เพราะฉะนั้นถ้าเราดูจากเหตุการณ์นี้หลักๆ ที่เราจะสังเกตได้ว่าอันไหนสินค้าจีนหรือเปล่าปลอมหรือเปล่าเนี่ยหลักๆ ผมดูไว้ 3 ข้อ อย่างแรกก็คือว่าถูกมาก มันอ้างว่าลดราคาเยอะมากเป็นแบรนด์เนมที่ลดราคาเยอะมาก อันนี้หนึ่งละน่าสงสัย อย่างที่2เนี่ยก็คือว่าเขาชอบอ้างแบรนด์ อย่างที่3เนี่ยก็คือว่าอ้างเก็บเงินปลายทาง แล้วก็ยังมียิบย่อยเรื่องของเอารูปคนอื่นมาแอบอ้าง แล้วก็ยอดติดตามเพจก็เป็นส่วนหนึ่งในการสังเกตได้ แล้วก็ฟอนต์ในการใช้ฟอนต์ก็จะแปลกๆ หน้าเว็บด้วย กดเข้าไปที่หน้าเว็บเราจะเห็นว่าโล่งโจ้งมาก อ้างว่ามีหมวดหมู่แต่กดเข้าไปไม่มีหมวดหมู่อะไรเลย สินค้ามีประมาณ 6 ตัว เพราะฉะนั้นถ้าใครที่จะซื้อสินค้าผมแนะนำก็ซื้อจากแหล่งที่น่าเชื่อถือได้ แล้วก็แหล่งนั้นเนี่ยแนะนำให้ซื้อจากแหล่งที่เป็นคนไทยดีกว่า เพราะว่าของคนจีนโอเคแหละบางทีแพลตฟอร์มเขาอาจจะช่วยตรงนี้ได้แต่คือคุณจะเสียเวลาเพิ่ม จากจีนมันใช้เวลาประมาณ 14 วันหรือประมาณ 8 วัน 9 วันเนี่ยเสียเวลาแล้วกว่าจะตีกลับอีก บางคนก็เสียเวลาขี้เกียจตีกลับแล้วหรือหมดเวลาไปแล้ว แล้วก็หวังว่านะขอให้คนไทยอย่าโกงกันเองเลยไม่งั้นเนี่ยคุณทำคนไทยกันเองเสียชื่อ แล้วเนี่ยคนก็มองว่าเฮ้ยคุณภาพมันก็ไม่ได้ดีกูซื้อจากจีนนี่กว่าคุณภาพเดียวกันอะไรแบบนั้นก็หวังว่าจะไม่โกงกันทำให้ชื่อเสียงดีขึ้นไม่งั้นคนก็จะโดนหลอกกันแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วตัวคุณเองอนาคตคุณก็จะโดนหลอก แล้วก็สุดท้ายอันนี้สำคัญมากสำหรับใครที่สั่งซื้อไปแล้ว แล้วของกำลังจะมาก็นั่นแหละให้ตีกลับ ส่วนใครที่จ่ายเงินไปแล้วถ้ามันยังอยู่ในอาทิตย์หนึ่งเนี่ยให้คุณรีบแจ้งกับทางเคอรี่โทรบอกเคอรี่เลยว่าของที่คุณมาเนี่ยมันเป็นของปลอมของที่ไม่ได้ตรงตามที่สั่ง แล้วสุดท้ายเคอรี่เขาอาจจะบล็อกเงินตรงนี้ไว้ แล้วคุณก็รอเงินคืน ซึ่งถ้าไม่ได้เงินคืนก็ต้องแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้แล้วกดดัน ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นแบบเดียวกับพี่ท่านนี้ทำทั้งหมดก็ประมาณนี้วันนี้ผมก็ต้องขอชิ่งไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ